สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวต้อมนะครับ ชีวิตหนุ่มโรงงานเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันนะครับ อันดับแรกก็มาเลิกงานมาก็ล้างถ้วยล้างจานก่อนครับ ก่อนสิเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้เราสิเฮ็ดกับข้าวมีเมนูสองเมนูนะครับ คือไข่เจียวหมูสับกับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางใส่ผักขะแยงหอมหอมเฮ็ดน้ำข้าวซั่วข้นข้น ล้างถ้วยซะก่อน ล้างถ้วยล้างชามก่อน อันดับแรกครับ หลังจากล้างถ้วยแล้วเราก็สิมาล้างผักเตรียมวัตถุดิบเด้อครับสำหรับเฮ็ดกับข้าวต่อไปครับ อ่า อันดับแรกก็ล้างผัก ผักเราก็สิมีมะเขือ มะแตง ไอ้ บักถั่วพูครับ มะเขือ มะเขือเปราะแหน่ บักถั่วพู ล้าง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 สะอาด เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ มีผักกาดขาวพร้อม ต่อไปล้างผักขะแยงครับ ล้างผักขะแยงกับเห็ดฟางนะครับ เพื่อเตรียมที่จะแกงหน่อไม้ เอ่อ ผักขะแยงหอมหอม จากมาใหม่จากตลาด อ่า ล้างแล้วแล้วก็เตรียมวัตถุดิบแล้วครับ ต่อไปเราก็ไปตีไข่ครับ ไข่เจียวหมูสับเด้อครับ เมนูไข่เจียวหมูสับ ตีไข่ ตีไข่ใส่เครื่องปรุงก็มีซอสหอย มีซอสหอย ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ตีตีมันแตก ตีมันเกิดฟอง มันสิได้เวลาทอดมันสิได้ฟูเด้อครับ อ่า ครับ ได้เวลาทอดแล้วตั้งกระทะน้ำมันร้อนร้อนแล้วเทไข่ลงไปครับ มา ฟึบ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  อันนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยอยู่ อ่า มาเบิ่งเต็มที่เลย ผู้ใดทอดไข่จั่งใดก็แชร์ประสบการณ์กันมาเด้อครับ เออ เอาเร่งไฟแรงขึ้นจักหน่อย น้ำมันนี่มันดำนี่บ่แม่นหยังเดะ เอาเจียวกระเทียมไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าเฮ็ดกระเทียมเจียวไว้ใส่ข้าวต้มให้คุณภรรยา ครับครับ มามีการพลิกแบบพู้นใด แบบเซียนเพิ่นเฮ็ดพู้นแหล้ว สิได้กินบ่น้อ เอิบฟึบฟึบพู้นแหล้ว พู้นแหล้ว ว้า แบบเซียนแบบ สิได้กินบ่ล่ะมื้อนี้ โอ้เหี่ยซะเนาะ โอ้ เกือบเกือบเกือบบ่ได้กินแล้ว เออ เหลืองอร่ามเลย ใกล้สิไปทางไหม้แล้วล่ะเบิ่งทรง ป๊าบ พู้น พริกว่าแม่นเซียนเฮ็ดพู้น อ้อ เกือบบ่ได้กินนั่น เกือบแล้ว ป๊าบ แล้วล่ะครับ ติดเตา นั่นแหละ เกือบเป็นมโนราทอดไข่ไหม้ครับพี่น้องครับ มา เฮ็ดแล้วก็เอาลงจานครับบัดนี้ เออ ให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเอาลงจาน เออ เออ เป็นใดเป็นตากินบ่ หรือเป็นตาไปทางไหม้มา ต่อไปเราสิเตรียมเฮ็ดไอ้แกงหน่อไม้ครับ เออ ตำข้าวเบือก่อนอันดับแรก ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือ ปั๊บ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  เออ ใส่บักพริกเข้าไป บักพริก บักพริกโพนบ้านเรานะครับ บักพริกอันนี้เผ็ดคักเลย บักพริกโพน ใส่เข้าไปหลายหลายให้มันเผ็ดเผ็ดนัวนัวจักบาด เออ ตำให้มันละเอียดจักหน่อยครับ เราก็สิเอาอันแล้วแล้วมันก็ตั้งหม้อ หม้อนี่ใส่น้ำคั่วใส่น้ำยะนางไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอาน้ำข้าวเบือมาใส่ซื่อซื่อจุดเตาขึ้น จุดแก๊สเตาแก๊สขึ้น คนคนคนโคเลโคเลโคเลจักหน่อย คนตลอดเด้อครับ ถ้าบ่คนตลอดมันข้าวเบือมันสิติดหม้อหรือมันสิไหม้หม้อ เอาใส่ชูรสลงไป ใส่รสดีลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่เข้าไปอีก ให้มันนัวนัว อ๋อ เริ่มเข้มข้นแล้วใส่น้ำปลาลงไป ใส่ปลาแดกหอมหอมเข้าไป โอ้ย นัวเป็นตาหน่าย ใส่เห็ดฟางลงไปครับบาดนี้ ท่าให้มันมันเดือดให้เห็ดฟางสุกอะครับ ป๊าด เป็นตากินขนาดน้ำข้นอั่วตั่วเลย โอ้ย หอมห่วยห่วยเลย ครับใส่ผักกะแยงครับขั้นตอนสุดท้าย ป๊าบลงไปหอมหอม อยู่ทางบ้านผมก็แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงนะครับ ทางอื่นเขาเจ้าอาจสิใส่ตะไคร้ใส่หยัง แต่บ้านผมน่ะใส่ผักกะแยงครับ ยังแซ่บมาก เอิ้ด มาเด้อบัดนี้กินข้าวแลงนำกันครับ